ดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเที่ยวที่ถนน Shambles Lane นะคะ ที่แบบเอ่อเป็นถนนสายสำคัญแห่งหนึ่ง ที่สมัยก่อนนี่จะเป็นร้าน เอ่อขายหมูแล้วก็เชือดหมูนะคะ เอ่อ ตั้งขึ้นเมื่อตั้งแต่สมัยเอ่อศตวรรษที่ สิบแปด เนาะ ถนนสายนี้ก็คือว่าเก่าแก่ หลังจากที่แบบเอ่อหลายๆปีก็ถูกทิ้งร้างมามาก แล้ว สมัยนั้นคือ ไม่มีท่อระบายน้ำเนาะ ถ้าคนไหนที่เปิดเขียงหมูแล้วก็เชือดหมู เอ่อ เลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยก็จะไหลลงมา ลงไปสู่แม่น้ำเคนนะคะ เอ่อ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่จะไม่มีท่อระบายน้ำเนาะ ที่เห็นเห็นนี่ก็เป็นที่ลาดเอียงพอสมควรเนาะ แล้วก็คือน้ำอะไรก็ไหลลงไปสู่แม่น้ำเคน ทีนี้เอ่อ ต่อมาภายหลังเนี่ยเขาก็เลยเริ่มจัดระเบียบ ทำให้มันดีขึ้นเนาะ ก็เลยแบบตั้งเป็น คือเอ่อ ทำเป็นช็อป แล้วคือกำบังบัง เอ่อคนที่ที่คือไม่ให้มองเห็นเอ่อ ไอ้ที่เชือดหมูเนาะ แล้วก็ไม่ให้มองเห็นเลือด แล้วก็เขาก็ ทำเป็นช็อปให้ดูสวยงามมากขึ้น นี่ก็เมื่อก่อนก็เขาก็จะมีชื่อเรียกของเขาว่า เอ่อ อะไรนะ Stink Lane ก็แบบว่าถนนที่เหม็นที่สุด ในที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนก็แบบเอ่อเจ้าของเขาบอกว่าเออจ้างเขาจ้างคนมาทำความสะอาดทุกวัน แต่ว่าก็ยังเหม็นอยู่อะไรเงี้ย ก็คือ อันนี้ก็เป็นขึ้นชื่อ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาก็เริ่มจะแบบ ทำความสะอาดมีช็อปที่แบบดูให้สะอาดหูสะอาดตาขึ้น แต่สมัยปัจจุบันนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้ค่ะ ร้านเป็นช็อปเล็กๆ เรียงกันไปสีสันก็จะสวยงาม ก็ก็คือแบบเป็นเอ่อ เป็นถนนสายเล็กๆที่แบบถือว่าสำคัญสำหรับเมืองเคนโดพอสมควร เอ่อก็ให้ดู ดูเขาสีสันบ้านเขา ก็คือสวยสวยงามมาก ไม่มีร่องรอยที่ว่าจะเป็นอะไรอะโรงเชือดหมูให้เห็นเลยเนาะ ก็นี่ค่ะ นี่ประวัติคร่าวๆของที่นี่ ก็ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ยายหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจช่วงนี้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ โพสต์ ก็คือก็ยังอยู่นะคะ ยังอยู่เป็นกำลังใจให้ยายด้วย สวัสดีค่ะ